แล้วสำนวนคตสเนี่ยคนยังเข้าใจผิด คิดว่าถ้าคตสทำเสร็จแล้วต้องส่งให้ปปช
อ่า
เปล่าคตสก็ทำเสร็จเขาส่งอัยการสูงสุดเลย
ครับ
แล้ว ประกาศของคตสฉบับคปคฉบับที่ 30เขาบอกว่าให้ถือว่ามติคตสนั้นเป็นมติของปปช
ครับ อ๋อครับ
ก็ให้อัยการดำเนินการต่อถ้าหากว่าเป็นผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองก็ฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกฎีกาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองถ้าเป็นเจ้าที่ของรัฐอื่นก็ฟ้องศาลชั้นต้นตอนนี้พอมาถึงผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนี้มันบังคับไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับปี 40 และเขียนไว้ในกฎหมายประกอบ
อืม อืม
ว่าต้องมีผู้เสียหาย
อืม
ใช่ไหมฮะฉะนั้นนี่แหละคือจุดที่ว่าเมื่อถ้าเป็นเกี่ยวกับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็ต้องเอาผู้เสียหายมา
อืม
ที่จะมาร้องทุกข์กล่าวโทษ
ครับ
นะครับ
แล้วฟังดูเนี่ย CTX เนี่ยเอาใครเป็นผู้เสียหายครับ
อันนี้ก็เป็นมติของคตสเขานะครับซึ่ง เขาก็มีอยู่แล้วที่จะเอาบุคคลมาเป็นผู้เสียหายก็อาจจะเป็นกระทรวงคลังนะฮะหรือก็อาจจะเป็นกองทุน
ครับ
คือคำว่าผู้เสียหายในที่นี้ก็ผู้ที่ได้รับความเสียหายอันเกิดจากการทุจริต หรืออันเกิดจากการกระทำความผิดต่อตำแหน่งนะครับประชาชนเนี่ยถ้าเขาได้รับความเสียหายเนี่ยเอาผมยกตัวอย่างสมมุติอย่างนี้
ประชาชนได้ไหมฮะ ครับ เงินภาษีรั่วไหล
สมมตินี้ไม่ใช่ภาษีหรืออะไร ถ้าสมมุติเกิดมีรัฐมนตรีท่านหนึ่ง
ครับ
ไปกินสินบาทค่าสินบน ออกคำสั่งปิดด่านสมมุติอย่างนั้น
ครับ
ทำให้ประชาชนซึ่งเขาผ่านด่านทำมาค้าขายอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเขาไม่สามารถจะออกไปทำมาค้าขายได้
อันนี้เป็นผู้เสียหายได้
เขาเกิดความเสียหายละเพราะการทุจริตของรัฐมนตรีที่ปิดด่าน
ครับ
ครับ
นี่เพราะเขาเป็นผู้ที่ได้รับความเสียหายอันเกิดจากการทุจริต
แต่พอ
ฉะนั้นแต่ประชาชนทั่วไปในฐานะที่เป็นผู้เสียภาษีอากรยังไม่ใช่
ผู้เสียภาษี ได้ยินว่าปปช.กำลังอยากจะแก้กฎหมายฉบับนี้จริงหรือเปล่า
มีแนวความคิดเพราะขณะนี้มันก็เกิดปัญหาขึ้นมาแล้ว
ครับ
หลายๆอย่างอย่างเช่นคดีของเราที่ดำเนินการไปถึงศาลฎีกาแผนกฎีกาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่ ยึดทรัพย์
ครับ
ที่จำคุกไป 2-3 คดีนะครับเราก็มีผู้เสียหายมาก็คือกระทรวง
นั่นกระทรวงสาธารณสุขเรื่องกรณีคุณละเกียรติ
สาธารณสุข กับ
คุณจิรายุ
ฮะคุณเจอายุนี่ สาธารณสุขจังหวัดเข้ามาเป็นผู้เสียหาย
ครับ
นะครับ
และกรณีบางกระทรวงอย่างเช่นกระทรวงศึกษาที่ไม่ยอมมาเป็นผู้เสียหายรัฐมนตรีเลยลอยนวลไปเนี่ย
ไม่มีฮะไม่มีกทมก็ผู้ว่ากทมก็มาเป็นผู้เสียหาย
ครับ
อดีตผู้ว่ากทมถูกร้องมา และผู้ว่ากทมในขณะนั้นก็มาเป็นผู้เสียหายให้
ตอนนี้มี
มีฮะมีหมดแล้ว
ครับ
มีหมดแล้วแต่ว่ามันก็เกิดความอึดอัดอยู่เหมือนกันซึ่งมีความคิดว่าเราน่าที่จะ เปิดกว้างไหม
ครับ
ตอนนี้เอางี้หลักการของกฎหมายเนี่ยเผอิญเนี่ยผมไปเป็นกรรมาธิการร่างไอ้กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทั้งสภาผู้แทนและทั้งวุฒิสภา เราพิจารณาประเด็นนี้เหมือนกันเพราะคำว่าผู้เสียหายนี่มันเขียนอยู่ในรัฐธรรมนูญ นะ เราก็คิดว่าเอ๊ะมันเปิดกว้างได้ไหมก็มีแนวความคิดอันหนึ่งบอกนักการเมืองเนี่ยเขาขึ้นศาลเดียว
อืม
ครับ
ถูกตัดสินกันที่ศาลฎีกาศาลเดียวไม่มีอุทธรณ์ไม่มีฎีกา
ครับ
เนี่ยจะเห็นได้ว่าวันที่ศาลสั่งตัดสินนั้นน่ะ กรมราชทัณฑ์จะยกขบวนมาเลย ถ้าศาลตัดสินจำคุกปั๊บเนี่ยเอาเลยเอาตัวไปเรือนจำเลยมันก็ไม่มีอุทธรณ์ไม่มีฎีกาแล้ว
ครับ
เขาบอกทางออกนี่มันแคบนะ มันช่องเดียว
ครับ
ฉะนั้นทางเข้าเนี่ยมันก็ควรจะเข้าช่องเดียว
อืม
ครับ
ก็คือต้องมีผู้เสียหาย
ครับ
ไม่ใช่ว่าประชาชนใครนึกอยากจะร้องรัฐมนตรีร้องนายกร้องสสร้องสวได้ตลอดเวลานั่นแนวความคิดนั้น
อืม
แต่ว่าหลังจากที่เราใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้มาเนี่ยนะครับ 7-8 ปีเนี่ย มันก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันว่าบางทีเราไปขอให้เขาเป็นผู้เสียหายเนี่ยอย่างสมมติถ้าเกิดรัฐบาลชุดที่แล้วสมมติ รัฐบาลชุดที่แล้วรัฐมนตรีกระทำความผิดมาให้รัฐมนตรีในรัฐบาลชุดปัจจุบันมาเป็นผู้เสียหายเขาก็อึดอัด
ฮะ ใช่ครับ
ก็เลยเกิดแนวความคิดขึ้นมาว่าไอ้ตรงนี้น่าที่จะต้องพิจารณากันละว่ามันสมควรหรือยังที่เราจะเปิดกว้าง
อืม
นะและเปิดกว้างแค่ไหนครับ
ครับ ตกลงเรื่อง CTX ก็ดีเรื่องที่ดินถนนรัชดาก็ดีเรื่องภาษีก็ดีเนี่ย ทุกหน่วยงานยินดีมาเป็นผู้เสียหายอย่างครับ
เรื่องภาษีไม่ต้องมีผู้เสียหาย
ภาษีไม่ต้องมีผู้เสียหาย
ครับเพราะเรื่องภาษีที่เราที่คณะกรรมการคตสมีมติดำเนินการกับ คุณหญิง
ครับ
กับคุณบรรพตกับใครแต่ใคร 3-4 ท่านเนี่ยนะครับ
ครับ
ในข้อหาหลีกเลี่ยงการเสียภาษีเนี่ยนะครับ
อันนี้ไม่ต้องมี
อันนี้เขาไม่ได้ขึ้นศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
อันนี้ไปศาลไหนครับ
ก็ศาลชั้นต้นธรรมดา
ครับ
นะครับอันนี้ผิดตามประมวลรัชดากร
แล้ว กรณี CTX
ก็ไม่ต้องมีผู้เสียหาย CTX ถ้าถึง นายกถึงรัฐมนตรีต้องมีผู้เสียหาย
ก็คือบทม.
บทม.แล้วก็ กระทรวง
กระทรวงคมนาคม
คมนาคมครับ
ต้องและไหมครับหรือว่าสองลายหรือว่าลายเดียวลายใดลายหนึ่งหรือ
รายได้หนึ่งก็ได้
หรือกับ
คือวันนี้เราก็ต้องเรียนอาจารย์นะฮะว่าการประชุมของกตสนี่ผมก้าวล่วงไปกตสนะการประชุมกตสเนี่ย
ครับ
เราประชุมกันละเอียดนะ
ครับ
แม้กระทั่งวันนี้ก็เอาคำพิพากษาศาลฎีกามาพิจารณาเหมือนกันว่าคดีหนึ่งเนี่ยมันอาจจะมีผู้เสียหายได้
หลายคน
หลาย คน
หลายคนก็ได้
เราก็เอามาดูในทุกจุดแหละ
ครับ
นะฮะ
ฟังแล้วเนี่ยสามเรื่องที่คนตื่นเต้นว่าโอ้เกือบเสร็จแล้วเนี่ยโอ้ผมฟังแล้วอีกกี่เดือนครับกว่าจะเสร็จ
คือคิดอย่างนี้อาจารย์ ไม่ ขณะนี้เนี่ย กระบวนการตรวจสอบ
ครับ
ในสองเรื่องเนี่ยทำละเอีย
ครับ
ดลึกมากเลยนะฮะ จนกระทั่ง สอบสวนกันมากมายหลายสิบปากเอกสารต่างๆมากมาย
ครับ
แล้วก็ในระเบียบการไต่สวนของเราเนี่ยเราก็บอกว่าให้สำนวนการตรวจสอบเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสำนวนการไต่สวน
อืม
ฉะนั้นที่เราสอบปากคำทั้งหลายแหล่มาเนี่ยมันเข้าไปสู่สำนวนการไต่สวนได้เลยทันที
ต้องละเอียด
ฉะนั้นกรณีอย่างนี้เนี่ย เขาอาจจะพอตั้งอนุไต่สวนพับเนี่ยมันไม่ต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมละ
อ๋อ
แจ้งข้อกล่าวหาได้เลย
อืม
พอแจ้งข้อกล่าวหาเสร็จก็ให้สิทธิคุณมาแก้ข้อกล่าวหา พอแก้ข้อกล่าวหาเสร็จก็มาวินิจฉัย
ครับ
วิเคราะห์น้ำหนักคำพยานกันดูว่าเราจะฟังข้อเท็จจริงตรงไหนยังไง
ครับ
แล้วก็ทำเป็นสำนวนขึ้นมา
ครับ
นะครับฉะนั้น สองสามเรื่องนี้ก็อาจจะใช้เวลาไม่นานนัก
แล้วได้ยินมาว่าคุณพานทองแท้กับคุณพินทองทาเนี่ย จะมาให้การกับคตสเร็วๆนี้เนี่ยอันนี้เป็นจริงป่ะครับ
ครับก็เรานัดหมายไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มาขอเลื่อน เป็นวันที่10มกรา12มกราและ24มกรา
10 12 24 ครับ
ครับ ครับ
ตกลงจะมาไหมครับ
จะมา
จะมานะครับ
ครับแล้วก็ทางคตส.ก็ได้มีคำสั่งเรียกซ้ำไปแล้ว
อันนี้อยู่ในชั้นไต่สวนข้อเท็จจริง
ชั้นใช้ชั้นตรวจสอบ
หรือ
นั่นที่ชั้นไต่สวนนะฮะเพราะว่าอ๋อนี่ชั้นตรวจ
ชั้นตรวจสอบ
ชั้นตรวจสอบ
สอบ
อีกคดีหนึ่งอันนี้คนละเรื่องกันละ
อีก ใช่ครับ
ใช่ครับ
ไอ้สามอันนั้นมันจบไปละตรวจสอบ
อันนั้นไต่
ไปหาไต่สวนแล้ว
ครับ
ไต่สวนแล้วฮะ
ตกลงอันนี้
ตรวจสอบ
ตรวจสอบ
อยู่ในขั้นตรวจสอบ ก็เรื่องของหุ้นชินในส่วนของ แอมเพิลริช
อ๋อนี่ส่วนแอมเบลิช
ครับ
แล้วอันเรื่องแอมเบลิชเนี่ยดร.อรัญธรรมโน สอบในส่วนของกระทรวง ตั้งดร.กรรมการไปสอบแล้วก็รู้สึกว่าจะบอกว่ามีความผิด คือทางกระทรวง ควรจะต้องเก็บภาษี อันนี้จะถือว่าสำนวนที่ดร.อรัญสอบเนี่ยจะเอาเข้ามาด้วยป่ะครับ
ยังไม่ได้ขอมาและยังไม่ได้ส่งมาส่วนนั้นเป็นเรื่องของการดำเนินการกับเจ้าหน้าที่นะครับครับเหมือน
ครับ
ท่อนแรกของ ทางปปช.ก็ดำเนินการกับ สรรพากร
ใช่ครับ
ไปส่วนหนึ่ง
ครับ
ครับ
ตกลงก็จะแยกกัน
อันไหนที่แยกก็แยกได้บางส่วนที่ทำไปแล้วโดยมีหน่วยงานที่ปกติทำแล้วเนี่ย ส่วนนั้นไม่ทราบว่าจะดำเนินการสิ้นสุดอย่างไรแต่ก็คตส.ก็สามารถที่จะเอามารวมกันได้
ครับ
ครับ
และส่วนดร.อรัญที่สอบนั้นปปช.จะเอาเข้าไปไหมครับ
ขณะนี้ปปชส่งเรื่องนี้ให้คตสนะคืออย่างนี้
ส่งเรื่องนี้ให้
ที่ต้องทำความเข้าใจก็คือว่าปปชกับคตสเนี่ยในประกาศคปคฉบับที่30เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าถ้าหากว่าเรื่องใด ที่อยู่ในความรับผิดชอบของปปชอยู่ในความรับผิดชอบของ
คตส
ปปง
ปปง
นะฮะหรือว่าสตงนี้ดึงมาเลยหรือคตส ก็ให้ประสานกันดำเนินการตามควรกับกรณีจุดประสงค์ก็คือไม่ให้ทำซ้อน
ครับ
นะฮะตอนนี้เราจะเห็นได้เป็นรูปธรรมชัดเจน เมื่อทางคตสรับเรื่องมาพับเนี่ยจะแจ้งมาที่ปปชว่าฉันมีเรื่อง11เรื่อง12เรื่องอยู่ในมือนะปปชมีไหมถ้าปปชมีปปชจะประสงค์ให้คตสทำไหม
ครับ
ก็ปปชก็มาตรวจดูใน12เรื่องปปชอาจจะมีอยู่4เรื่อง เราก็ส่งให้ นะฮะให้กตสไปเลยเมื่อให้กตสไปเราก็ตัดบัญชีออกตอนนี้จะเห็นว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งเป็นรูปธรรมได้ชัดเจนว่าเป็นการประสานงานกันก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องภาษีนี่แหละ
ของคุณบรรณพจน์
นะฮะของคุณบรรพตนี่แหละ คือในสมัยที่ปปชเนี่ยความจริงข้อเท็จจริงอันนี้ปปชเราตรวจพบในขณะที่เราทำคดีซุกหุ้น
ครับสู้หุ้นหนึ่ง
นะครับ ซุกหุ้นหนึ่งซึ่งผมได้แถลงส